สวัสดีครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านนี้ผมพามาชมหมู่บ้านพรธิสารห้ารังสิตคลองเจ็ดครับหลังนี้ใครที่มีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าถึง หกพัน ต้นๆครับ สิบเก้า ตารางวา สาม ห้องนอนครับหน้ากว้างประมาณ หก เมตรเดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ หน้ากว้างประมาณ หก เมตรครับเราต่อเติมเป็นที่จอดรถนะครับปูกระเบื้องกันลื่นให้ด้านข้างเป็นไม้ซอล่องครับข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบไฟดาวไลท์นะครับส่วนด้านด้านผนังนี้เราใช้ ใช้เป็นไม้เทียมนะครับอันนี้ กันปลวกกันน้ำกันชื้นนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่วนมุมนี้นะครับตั้งเป็นมุมสันทนาการนะครับตั้งเป็นที่จัดสวนนั่งเล่นได้อะไรได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีแท้งน้ำกับปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับ ประตูเราเปลี่ยนจากบานไม้เป็นบานกระจกทำให้ดูบ้านกว้างขึ้นสามารถเข้าได้สองทางนะครับเข้ามาจะเป็นห้องรับแขกครับเราปูเปลี่ยนกระเบื้องให้เป็นแกรนิตหกสิบคูณหกสิบฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังโคมไฟเป็นสไตล์โมเดิร์นสวยงามเลยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี้เราแถมให้นะครับเข้ามาตรงนี้ตั้งเป็นที่ทานข้าวได้นะครับมุมนี้นะ มุมสันทนาการได้มุมนี้จัดสวนได้อะไรได้นะครับมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยโคมไฟอย่างสวยเลยครับส่วนมุมนี้เราตั้งเป็นครัวให้ทั้งหมดนะครับมีเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ให้มีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับฝาผนังปูเต็มนะครับมุมนี้เป็นที่ซักล้างครับหรือจะตั้งเป็นที่ทำงานได้อะไรได้ทั้งหมดนะครับ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดฝาผนังปูเต็มนะครับ <coughs> มาดู ข้างบนจะเป็นสามห้องนอนครับบันไดเราเปลี่ยนเป็นไม้เนื้อแข็งให้ ลงชะแลกให้อย่างสวยเลยครับบันไดกว้างขึ้นสะดวกนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอห้องน้ำก่อนข้างบนนะครับ ห้องน้ำข้างบนนะครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดฝาผนังปูเต็มนะครับ โคมไฟสวยมากครับเป็นสไตล์โมเดิร์นนะ มาดูห้องนอนด้านหลังครับห้องนอนด้านหลังลงเตียงห้าฟุตได้หกฟุตได้สบายๆเปิดออกไป terrace ด้านหลังได้เลยนะครับลมเข้าเย็นเลยนะครับสามารถลงเฟอร์นิเจอร์ได้อะไรได้เต็มพื้นที่ครับ มาห้องนอนที่สองครับ อยู่ด้านหน้าครับ ฝาผนังปูเต็มเอ้ย มีหน้าต่าง นะครับช่วยระบายอากาศครับอยู่ทางด้านหน้าเลยครับมาห้องนอนด้านหน้าอีกหนึ่งห้องครับ ห้องนอนด้านหน้าลงเตียงสามฟุตครึ่งได้ห้าฟุตได้โอ้โหลมเข้าเย็นมาก สามารถออกมา terrace ด้านหน้าได้เลยนะครับมีมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วใครสนใจครับ หมู่บ้านพรธิสารห้ารังสิตคลองเจ็ดครับใครที่ทำงานประจำนะครับมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปมีประกันมสามสามนะครับ หลังนี้อยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้โรงเรียนสารศาสตร์นะครับค่อนข้างดีครับทำเลดีมากขอใครสนใจขอสลิปเงินเดือนหกเดือนพร้อมเครดิตบูโรมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านกันหมู่บ้านพรธิสารห้ารังสิตคลองเจ็ดครับไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ